ครับ สวัสดีครับ ใน คลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับ เรา จะมาดูวิธีการใช้งานตัวโปรแกรม Reshade กันนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นไปจนจบเลยนะครับ ก็เริ่มต้นที่ตัวการดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ พิมพ์คำว่า Reshade นะครับใน Google นะครับ ตัวเว็บไซต์นะครับที่ถูกต้องก็คือ reshade dot me นะครับ .me นั่นเองนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ พอเราคลิกเข้ามาในเว็บไซต์นะครับ กดโอเค นะครับ เห็นปุ่มดาวน์โหลดก็กดดาวน์โหลดต่อได้เลยครับ ถัดมามันจะมี สองเวอร์ชันให้เราดาวน์โหลดนะครับ ตัวข้างล่างจะเป็นตัวโปรแกรมพร้อมกับ support นะครับ แต่ว่าเราใช้ตัวโปรแกรมธรรมดาก็เลือกอันข้างบนนะครับ ดาวน์โหลด Reshade หกจุดสามจุดสาม ก็พอ พอเราดาวน์โหลดมานะครับ กด save แล้วเนี่ยนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็เปิดตัวไฟล์ขึ้นมาแล้วดับเบิลคลิกได้เลยครับ เมื่อเราดับเบิลคลิกไฟล์เนี่ย จะเข้าสู่ในการติดตั้งแล้วนะครับ หากเราต้องการใช้ Reshade กับโปรแกรมเกมนะครับ มันก็จะมีขึ้นมาให้เลือกตามนี้เลย ในที่ตัวอย่างที่ผมทำให้ดูเนี่ย มันจะเป็นตัว เกม SCUM นะครับ ผมเล่นอยู่ ในเกม SCUM มันจะมีโหมดช่วงกลางวันและกลางคืนนะครับ ในตอนกลางคืนเนี่ยมองอะไรแทบไม่เห็นเลยนะครับ แล้วก็เวลาที่เราจะ ใช้ Discord นะครับ ไลฟ์ให้ดูเนี่ย เพื่อนก็เห็นมืดๆนะครับ ตอนกลางคืน ทีนี้เราก็เลย หาตัวช่วยก็คือตัวโปรแกรม Reshade นะครับ เข้ามาตัวนี้นะครับ เลือกตัว SCUM นะครับ หรือโปรแกรมที่เราหรือตัวเกมที่เราต้องการที่จะปรับ ให้มันสว่างขึ้นหรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็เลือกอะไรกด next ถัดมาตัว default มันเป็น DirectX อยู่นะ default ตรงนี้ไม่ต้องแก้ไขนะครับ กด next ไปเลย อีกอันนึงก็คือไม่ต้องแก้ไขเหมือนกันนะครับ จะมี Standard Effect กับ Sweet เอฟ เอ็กซ์ by ซี เจ เนี่ยสองอันนี้แหละนะครับ แล้วก็กด next ไป การติดตั้ง เสร็จแล้วครับแค่นี้ ทีนี้เดี๋ยวเรา ไปดูที่ตัวเกมกันนะครับ โอเคนะครับ พอเราเข้าตัวเกมมานะครับ จะมี ตัวอักษร นะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็คือตัวโปรแกรม Reshade นั่นที่เราติดตั้งเมื่อกี้แหละนะครับ ไม่ต้องไปสนใจอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวเข้า เข้าไปข้างในตัวเกมก่อนนะครับ โอเคนะครับ พอเข้ามาในตัวเกมเนี่ยนะครับ กดปุ่ม Home นะครับ Home ในคีย์บอร์ดนะครับ มันจะขึ้นให้ติดตั้งมา ตัวตั้งค่าให้เรากดนะครับ กด Continue กด Continue นะครับ โดย default นะครับ อันนี้คือ มาใหม่ๆ ของสำหรับคนที่ติดตั้งใหม่เนี่ยจะไม่มีอะไรติ๊กถูกอยู่เลยนะครับ แล้วก็สังเกตในตัวเกมของผมนะครับ มันจะมืดมากนะ มองอะไรไม่เห็นเลย เห็นได้ยากมาก แทบไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ทีนี้ตัว Reshade เนี่ยจะเข้ามาช่วยแก้ไขตรงนี้ก็คือ อ่า เดี๋ยวเราตั้งค่าเบื้องต้นนะครับ กด Home ขึ้นมา อันแรกคือ เอช ดี อาร์ นะครับ ติ๊กถูกขึ้นมาก่อนนะครับ กด Continue เอช ดี อาร์ เนี่ยปรับไปซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ ถ้าปรับมาทางขวาจะเป็นสีดำทึบ ถ้าปรับซ้ายจะสว่างขึ้นนะครับ เห็นไหม เห็นได้ชัดเจนนะครับ เลขที่เหมาะเท่าที่ผมทดสอบมาน่าจะเป็นประมาณ สามร้อย นะครับ เดี๋ยวใช้ สามร้อย ไปก่อนนะครับ ถัดมา แค่อันเดียวนะครับ ก็สามารถเล่นตอนกลางคืนได้แบบ งานก็ใช้งานได้สวยงามแล้วแหละนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากให้ภาพสวยกว่านี้นะครับ เราก็ต้องตั้งค่าอีก อย่างสองอย่างเพิ่มเติมนะครับ กดปุ่ม Home ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะมีสองอย่างก็คือมี Vibrance นี่ครับ อันนึงนะครับ เห็นไหมครับ สีมันจะ เห็นหญ้าที่สวยขึ้นนะครับ ชัดเจนมากขึ้นนะครับ เรา Vibrance เนี่ยนะครับ โดย default มันจะเป็นศูนย์นะครับ เท่าที่ผมทดสอบมาที่ภาพสีที่สวยที่สุดเนี่ย ปรับมาสุดขวามือนะครับ นี่เห็นไหมฮะ สุดขวามือสีจะ มีลูกเล่นเยอะนะครับ อันที่สามก็คือ Tint T I N T นะครับ ที่วงเล็บไว้ว่า Zephyr เอฟ เอ็กซ์ เนี่ย ติ๊กขึ้นมาอีกอันหนึ่ง Zephyr เอฟ เอ็กซ์ เนี่ย นะครับ ถ้ามันเป็น default อยู่จะเป็นออกแนวสีเหลืองๆนิดนึงนะครับ แต่ว่า เราลองมาปรับดูว่าเราชอบแบบไหนนะครับ ขวามือจะออกเหลืองมากขึ้นนะครับ ส่วนตัวผมแล้วผมชอบปรับไปทางซ้ายสุดนะ เห็นไหมครับ ความแตกต่างซ้ายสุดนะครับ ตั้งค่าแค่สามอย่างก็คือ เอช ดี อาร์ Vibrance แล้วก็ Tint นะครับ เอช ดี อาร์ นะครับ ผมใช้อยู่ที่ อันบนอย่างเดียวนะครับ ศูนย์จุดสามร้อย นะครับ แล้วก็ Zephyr นะครับ Zephyr ดอท เอฟ เอ็กซ์ เนี่ย ปรับมาซ้ายสุดเป็นศูนย์เลย แล้วก็อีกอันหนึงก็คือ Vibrance ข้างล่างนะครับ ปรับไปทางขวาสุดเป็น หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ เมื่อเรากด ตั้งค่าเสร็จแล้วกด ปุ่มเซฟด้านบนก็ได้นะครับ แต่ว่ามัน auto save ไปแล้วล่ะ แต่กดปุ่มเซฟอีกทีหนึ่งก็ได้ ถัดมากด Home สามารถปิดโปรแกรมแล้วก็เล่นเกมได้เลย เปิด Home ขึ้นมาใหม่ ตั้งค่าตามที่เราต้องการ สามารถปรับได้นะครับ กดปุ่ม Home ออกหรือ อี เอส ซี ออก ก็ได้เหมือนกันนะครับ เท่านี้ก็ทำให้การเล่นเกมในโหมดกลางคืนของเราได้เปรียบคนอื่นมากเลยนะครับ จะบอกว่า แทบจะเป็น <laughs> Night Vision จีนแดงก็ได้นะครับ พอเรา share screen นะครับ ไปที่ Discord ให้เพื่อนที่อยู่ในตี้เดียวกันดู เขาก็จะเห็นสีแบบเดียวกันที่เราเห็นเลยนะครับ ไม่มืดนะครับ เล่นง่ายมากนะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ